สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคน เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด ผู้ที่มีพระคุณสูงที่สุดในชีวิตของเรา นอกเหนือจากความรักที่มอบให้แม่ในทุกๆวันแล้ว วันแม่จะเป็นวันพิเศษที่เราจะแสดงออกให้มากขึ้นกว่าเดิม เช่น อาจจะพาคุณแม่ไปซื้อของขวัญ หรือพาไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ ซึ่งมีสีขาว ส่งกลิ่นหอมได้ไกลและได้นาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปี โดยตีความเปรียบเทียบกับความรักที่บริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกไม่เสื่อมคลายนั่นเองค่ะ วันนี้จึงจะขอนำดอกมะลิและพวงมาลัยดอกมะลิ รวมทั้งบทกลอนซึ้งๆมามอบให้นะคะ ประนมมือก้มกราบลงบนตัก ด้วยความรักความเคารพต่อแม่ฉัน ซึ้งพระคุณอันยิ่งใหญ่มากอนันต์ ใจเบิกบานแสนอบอุ่นวันแม่เอ่ย มีวันนี้เพราะมีแม่คอยพร่ำสอน ยามจะนอนคอยพัดวีให้สุขสันต์ คอยถนอมและปกป้องไม่ให้หวั่น ก้มกราบกรานด้วยสำนึกในพระคุณ ร้อยมะลิอย่างประณีตเป็นพวงสวย ลูกทำด้วยความตั้งใจเลยแม่จ๋า เพื่อมอบให้ผู้มีคุณคือมารดา ใครจะมาเทียบแม่ฉันนั้นไม่มี ใจดวงนี้ลูกมีรักให้กับแม่ จะช่วยเหลือและดูแลไม่ห่างหาย ลูกจะทำให้คุณแม่สุขสบาย หนทางไกลจะฝ่าฟันเพื่อแม่เอ่ย แสนดีใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ คอย take care ดูแลลูกไม่เคยห่าง แม่ประคบประหงมลูกทุกเส้นทาง มีทุกอย่างเป็นเพราะแม่ดูแลเรา ถึงวันแม่ในวันนี้ที่ 12 น้ำตานองลูกคิดถึงนะแม่จ๋า แม้วันนี้แม่อาจอยู่ไกลสุดตา อยู่บนฟ้าลูกไม่เคยลืมพระคุณ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน
คำขวัญวันแม่แห่งชาติปีพ.ศ. 2565 พระคุณแม่ยิ่งใหญ่เกินใดเปรียบ จะหาใครมาเทียบยากจักหา ประพฤติดีด้วยใจกายวาจา ประกาศคุณมารดาต่อแผ่นดิน สุขสันต์วันแม่ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปค่ะ
รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใยไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน